บราจะตุกอยพรอมทำรูปสรงคันเลยพุบมดได้นะว่าเมียนอ่ะแปลว่าไงบาบานผู <c oughs> ้ชายดวงตอนนี้ไม่เคยดีเออเขามีไม่พอก็อเอามน์ไม่พออาบน้ำให้ครับบอกมันเมียนพุกได้ตัวลูกไอ้บ่ไม่มีไม่พอก็อมนระอาบน้ำมนนะครับไอ้คือนี้มันหนีบมันตัวเบอร์เซนลูก บานจะตึกมาจะตึกอ้อยลูกจะตึกอ้อยเยี่เป็นผมไม่ให้อ,ยอา,ายุมพ้นไปปีที่จับจุบหล<า>งังอ,อาบน้ำเสร็จนี่นะครับก็ทำไม่นานครับนับตั้งแต่แปดวันไปถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับรชนามรงชนามเนี่ยสำคัญเลยปุกบมาได้จะตึกอ้อยปีลงอ่ะปีมาลงปีนี้ก็สำคัญที่สุดแล้วมนแม่พออพาบน้ำมลให้ครับ เมียนไอเทสลกระโงยเป็นกูชีวิตรหรือกูกรรมกู้เพลงบ่ยี่ดอมเมียกูชีวิตตีกูกรรมตีสองคนนียนะมาชายกูชีวิต50าสหนะครับแล้วเพิ่มล่อๆนี่อยู่โต๊ะจิกูเปล่งมืเอ๋อยู่ด้วยกันนะรมสิ่งดีๆอยู่กับก็อยู่ด้วยกวนยันได้ครับเมียนไปโจยเมียนได้ลกระโงวเมียนตี สองคนนี้ไม่มีไฟนะครับไฟไม่มีครับเจ้าเมตตาอาจรนเลยจะมวยคลีสอกสันเมื่อไรจะสอกสันนี่จะมีคนเราสนักงนก่างกรรมกองกรมกองกรมกองตัวผู้คนตาเกลีย์ครับครับอยู่โดยการไลน์นะครับหาสิบหาสิบนะครับก็ลูกครูช่วยนะรู้ให้ เรศัอยมิตรเยยังไม่ได้ฉะนั้นดูทีนี้จังใจสมดาวเจ็บพื้งี้จังใจสมดาวเจ็บกล,ล,ลันอ้อนอ้อมทำไปเ่อฝืนลื่นพระอาจารย์บอกว่าปีเดียวกันนี้ทำแป๊บเดียวเร็วๆแต่ขอเอาไปอาบน้ำนะครับาไม่มีไม่พอก็เอามนต์ผาอาบก็ได้ครับ กนเจมวยคน่เม,มียนมีปลา้เมียนมได้เตะเตะหลอจังปเจ็รเทาดกนี้เรลองปรำชิ้นน้ไม่เชื่อมัชได้เตะก็ต่อไปนี่ครับสองคนนี้อยู่ด้วยกันรายนะครับมีเงินมีทองมาสานนะครับเลยจับเล่าไปทนี่เองต่อปีนี้ต่อปีนี้ก็ดงดีนะครับปีนี้เราเก็มบมาพูด รีบที่ัชนาาเรลิล้อรูร้บานรอบบาทอัชน,น,นาาเรลิ่มันล้อรูรบานในปีใบบาทม่เปลี่ขาดเตจจับปทำในตัตครับนับตังแต่ปีนี้ไปนะครับปีผ่านมาไม่ดีแต่นับตังแต่ปีนี้ไปนะครับคือดวงดีสองคนในดวงดีครับมีเงินมีทองก็อาจารย์รับปากช่วยดึงผู้ชายมาอยู่ด้วยกันให้ครับไม่เป็นไรครับแปดวันไปถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับ មានស្អីទៀតដែរលោកគ្រូមានអីទៀតបើអីខ្ញុំឃើញគ وي គណទេ